สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2564 ราคาทองคำสปอตร่วงลงต่อเนื่องแต่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 2 เดือนร่วงลงราว 5.9% ในรอบสัปดาห์ซึ่งเป็นการร่วงลงรายสัปดาห์มากที่สุดนับตั้งแต่สัปดาห์สิ้นสุดวันที่ 13 มีนาคม ปี 2563 หลังสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่ามากที่สุดในรอบกว่า 2 เดือนหลังเฟดนะคะส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2566 ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการไว้ 1 ปีในขณะที่ประธานเฟดนะคะแถลงว่ากรรมการเฟดได้เริ่มหารือเกี่ยวกับการปรับลดวงเงินในมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE ด้านทองในประเทศนะคะสัปดาห์นี้ปรับร่วงลงแรงนะคะถึง 1,200 บาทต่อบาททองคำด้านเงินบาทนะคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 31.12 บาทถึง 31.45 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,300 บาทขายออก 26,400 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,832 บาท 64 สตางค์ขายออก 26,900 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับลดลงไปถึง 300 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ